ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการแดกแดกไปเหอะวันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูตุ๋นซอสญี่ปุ่นนี่กระเทียมนะกระเทียมแหมเราก็เตรียมกระเทียมหั่นนะฮะหั่นได้แต่พอดีนี่เรามาดู อันนี้คือต้มไปแล้วนะฮะประมาณ 7 ชั่วโมงยังล้อเล่นนะฮะอันนี้ต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแม่งยังไม่เปื่อยเลย นี่ไฟใช้ไฟกำลังพอดี แต่อันนี้แม่งร้อนไป เราต้องเบาไฟนิดนึงนะเรียกว่าต้องเบาอันนี้นี่ไฟดิสโก้ ไม่ใช่อ่ะเบาไฟปุ๊บเห็นไหมน้ำมันจะเป็นดำๆนะเพราะเราใส่โชยุเข้าไปนะน้ำตาลเกลือนะฮะเพื่อให้ความเนี้ยมันดับกลิ่นคาวต้มไว้ทิ้งไว้ไปแล้วเราไปหั่นกระเทียมกันนี่กระเทียมเตรียมไว้นะฮะนี่สักหนึ่งหัวนะนี่ผมลอกเปลือกออกแล้วนะแหมลอกเปลือกนะเปลือกเนี่ยแม่งกินเนื้อไปเต็มๆเลยนะเราหาที่ตั้งกล้องแป๊บนะ แหมถ่ายคนเดียวแม่งก็อย่างเงี้ยแหละนะเอากล้องไหวไหมเนี่ยกล้องไหวไหมไม่ไหวตั้งดีตั้งดีตั้งดีดิไอ้ควายหมายถึงด่าตัวเองไงนะมาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเว้นเป็นไงตั้งกล้องแล้วนะไปไม่ใช่ขยับนิดนึงขยับ ขยับขยับนี่เห็นกระเทียมแล้วไหมหัวใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกกระเทียมนะเราจะมาหั่นกระเทียมแล้วใส่ไปเนี่ยเพื่อกระเทียมเนี่ยมันจะได้ความแบบอร่อยของตรงเหมือนอะไรของกูเนี่ยอะไรของกูเช็ดชู่แป๊บนึงเช็ดชู่ไม่ได้มุมนี้มุมนี้ได้ไหมมุมนี้ก็ไม่ได้มุมนี้ก็ไม่ได้เอากล้องกลับมามุมนี้มาใหม่ มาใหม่มาใหม่มุมนี้ไม่ได้มุมไหนมุมไหนต่อมุมนี้ โอ้เหนื่อยเนาะกว่าจะถ่ายได้แต่ละทีนะมานี่มุมนี้นี่ได้กระเทียมแล้วเอามานิดนึงนิดนึงนิดนึงขยับนิดนึงขยับนิดนึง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 ขยับนิดนึงขยับนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดนิดนะอันนั้นนิดไปแล้วอันนิดนึงนิดนึง เอ้ยนิดนึงเอ้ยไม่ได้อันนี้มันเห็นแต่หัวหอมไอ้บ้าไม่ได้ นิดนึงเนี่ยไอ้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่ เรามาหั่นกระเทียมนะหั่นหยาบๆนะหยาบๆตามนิสัยของเราเลยนิสัยผมเองเนี่ยแหละหั่นฟับฟับระวังนิ้วนะครับระวังนิ้วหั่นฟึบฟึบมาบางบางบางไม่บางแล้วแต่มือคนจะนิ่งนะจ๊ะหั่นฟับฟับนะฟับฟับ พอได้เสร็จเนี่ยก็โกยกระเทียมมาแยกกันหน่อยนะฮะไม่เอาเปลือกนะเปลือกนี่เราไม่กินนะครับนะหั่นทึบๆฮะทึบๆนะให้มันพลังพอดีนะพอเสร็จเนี่ยก็หยิบใส่มือนะหยิบใส่มือแล้วเราจะไปใส่ในหม้อกันนะไปเดี๋ยวเอากล้องตามไปนะหยิบกล้องแป๊บนะหยิบกล้องแป๊บนี่เห็นไหมกระเทียมโฟกัสนิดนึงโฟกัสนิดนึงนะไม่มีตากล้องก็อย่างนี้โฟกัสนิดนึงนะกล้องมือถือนะฮะตามมีตามเกิดนะ ใครมีมากนะครับก็ซื้อกล้องดีๆไปนะไปเอาลงหม้อ หยิบกระเทียมมาแล้วนี่สับแบบหยาบๆนะครับนะแดกได้เปล่าไม่รู้นะลองดูแล้วกันแดกๆกันไปนะเทไปปั๊บแม่แล้วเราก็ปิดหม้อนะฮะจะตุ๋นไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะเพื่อให้กระดูกเนี่ยนะมันเปื่อยนะครับแล้วกินได้นะครับสำหรับคนที่ฟันไม่ดีนะฮะฟันดีๆอาจจะแทะได้นะฮะแต่ผมฟันไม่ดีนะพอต้มได้ที่เนี่ยประมาณ3ชั่วโมงนะฮะประมาณนี้กำลังดีมาเราจะมาเทใส่ถ้วยกันเราก็เตรียมถ้วยนะจ๊ะเทไป นี่เรามาดูน้ำมันโอ้โหน้ำซุปเนี่ยน้ำพะโล้นะฮะแล้วนี่ก็ซี่โครงหมูนะนี่กำลังเปื่อยโอ้ยเอี้ยไป โอ้ยเดี๋ยวมอง โอ้ยแป๊บนึงผมเช็ดกล้องแป๊บนึงกล้องพังไปดีนะกล้องโอ้โหดีซื้อมา1,800,000นี่เช็ดกล้องแป๊บนึงนะมานี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะแป๊บนึงนิ่งๆก่อนนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวตีมือแตกนิ่งๆนิ่งๆอะไรวะนะ อะไรของผมวะนะเอาเช็ดกล้องนะฮะมา นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะรูปร่างหน้าตานี่บอกเลยน่ารับประทาน มากๆเลยนะจ๊ะ และนี่แหละครับคือหมูต้มซี่โครงซอสญี่ปุ่นหน้าตาน่ารับประทานหลังจากต้มไป3 ชั่วโมงนะครับโอ้โหเราก็จะได้แดกกันนะฮะแล้วเราก็ต้องแดกกันไปเถอะเรามาหยิบใส่ปากกันต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยนะมีความกลมกล่อมมีความเค็มนิดๆคล้ายๆต้มพะโล้นะฮะเรียกว่าอร่อยกำลังดีกินแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโคตรฟินฟินแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะแล้วคลิปนี้เนี่ยนะผมบอกเลยนะผมลาไปพร้อมกับความฟินแบบนี้นะบ๊ายบายลาไปก่อนนะครับกับรายการแดกได้ก็แดกนะจ๊ะ วันนี้ฝาก subscribe ด้วยนะจ๊ะ